แล้วเก็บขึ้นมามีข้าวโพดด้วยพี่เอม ใช้มือจก
ไอ้ชอน มึงออกมาเจอกูเดี๋ยวนี้นะ มึงได้ดีแล้วคิดจะทิ้งพ่อทิ้งแม่แล้วเปิดประตูสิ
โทรตามรปภยัง
โทรตามแล้วค่ะเขาบอกกำลังมาค่ะ
โทรอีกรอบเลยบอกมาเดี๋ยวนี้คนไข้แตกตื่นหมดแล้วเร็ว
ไอ้ชอน กูจะประจานมึงว่ามึงเป็นลูกอกตัญญูเปิดสิวะ ไอ้ชอน มึงออกมาเจอกูเดี๋ยวนี้เลย นี่มาดูแล้วนี่ ไอ้หมอปัญญาอ่อนเนี่ยมันชื่อไอ้ชอน มันอกตัญญูทิ้งพ่อทิ้งแม่ ไอ้ชอนมึงออกมาเดี๋ยวนี้เลย ไอ้ชอน
พี่เชษมาทำอะไรเนี่ยฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มาที่นี่อีกอะ
เฮ้ยไป ทำไมมึงจะทำไม โง่ ปกป้องมันทำไมมันไม่ได้รักมึงถ้ามันรักมึงมันจะทิ้งมาอย่างนี้เหรอมึงต้องโดนสักถึงจะได้หายโง่ เฮ้ย
อย่าตีแม่
มึงต้องเจอกู เฮ้ย
ผมไม่ชอบผมไม่ชอบ
อาการที่โชนรู้สึกเนี่ยโชนน่าจะรู้สึกโกรธนะคะเวลาที่เราเห็นใครถูกทำร้ายโดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ย เราก็มักจะรู้สึกโกรธคนที่ทำร้าย
ตอนนี้ ผมโกรธ
โกรธนะมึง